สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำในการเลี้ยงบอนหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนี้ทำยังไงบอนสีเราถึงจะ รอดปลอดภัยสวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้คืออันนี้บอนที่หน้าหนาวปกติแล้วตามธรรมชาติของของบอนสีแล้วนะคะ เขาก็จะทิ้งใบ หน้าหนาวนะคะสำหรับเจออากาศหนาวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือมะขาวานรังสรรค์นะคะเพื่อนๆนี่เห็นใบเขาสดๆอยู่แบบนี้ อ่าหนึ่งใบเขาได้ทิ้งไปแล้วนะคะ ทิ้งไปแล้ว แล้วก็ใบนี้เขาก็กำลังจะจากเราไปนะคะอันนี้ <laughs> บอนหน้าหนาวต้องทำใจนะคะเพื่อนๆถ้าอ่าหน้าหนาวเขาก็จะทิ้งใบแบบนี้นะคะ นี่ลักษณะของบอนหน้าหนาวจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือมะขาวานรังสรรค์นะคะ อ่าจากห้าใบใบใบ ใบหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบที่สองนี้กำลังไปนะคะ นี่ค่ะกำลังทิ้งใบไปนะคะ ค่ะสำหรับหงเหินของเรา หงเหินของเราก็ทิ้งไปแล้วสองใบนะคะ นี่ก็แต่ก็อ่าแทงยอดใหม่มาอยู่นะคะสำหรับหงเหินก็เหลืออยู่สามใบนะคะอันนี้ก็คือบอนหน้าหนาว อันนี้ยิ่งหนักไปใหญ่เลยค่ะบอนหน้าหนาวเจ้ากรุงไกเซอร์ของเรานะคะ นี่จากสวยๆก็ กำลังจะทิ้งจากเราไปแล้วนะคะ เหลือ แค่นี้นะคะนี่ อ่าเขาก็จะเป็น แบบนี้นะคะอันนี้คือบอนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆต้องทำใจแต่เขาไม่ตายนะคะเพื่อนๆเขาไม่ตายนะคะ เขาก็จะ อ่าแทงยอดขึ้นมาใหม่ อ่าเขาก็จะพักตัวสักครู่นะคะแล้วพอหมดหน้าหนาวแล้วเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่อันนี้เราต้องทำใจนะคะถึงจะสวยแค่ไหนเขาก็ ทิ้งไปเหมือนเดิมนะคะสำหรับบอนหน้าหนาวค่ะ สวยๆถึงแม้จะใบหนาแต่เขาก็กำลังจากไปนะคะซึ่งใบนี้ นี่ใบนี้ก็กำลังจากไปค่ะ อันนี้ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะหัวเขายังอยู่เขาจะขึ้นมาสวยปิ๊งกว่าเดิมค่ะแต่เราต้อง อดใจรอนิดนึงนะคะนี่นี่คือบอนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเขาจะค่อยๆ ไปจากเราทีละใบสองใบ อันนี้ค่ะ คือ บอนสีหน้าหนาวให้ดูก่อนนะคะว่า เขารับอากาศหนาวแล้วเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะเขาเป็นธรรมชาติของเขาที่จะต้องทิ้งใบเพื่อสร้างหัวนะคะ นี่นะคะเนี่ย ใบเขาก็จะโรยๆเหลืองๆไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะอันนี้ทำใจได้เลยค่ะไม่เป็นไรนะคะ แต่ ถ้าเราอยากให้เขายังสวยๆอยู่ไม่อยากให้เขาทิ้งใบก็มีวิธีนะคะสำหรับการเลี้ยงบอนหน้าหนาวก็มีวิธีค่ะก็พอมีวิธีคือแบบนี้เลยนะคะ เราก็เลี้ยงเขาในตู้เลย แบบนี้นะคะ เลี้ยงเขาไว้ในตู้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะยังคงความสวยงามให้เรานะคะเรามาดูบอนในตู้กันนะคะสำหรับหน้าหนาวค่ะ เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทิ้งใบเหมือนกัน อันนี้คือศัตรูนะคะ อ่านี่เห็นไหมคะ สำหรับ นี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าเราอยากให้เขายังคงสวยความสวยงามอยู่เราใส่ตู้แบบนี้นะคะสำหรับบอนหน้าหนาวค่ะเขาจะยังคงอยู่กับเราถึงแม้ว่า เขาจะทิ้งใบไปบ้างแต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะสดชื่นแบบนี้นะคะสำหรับอุณหภูมิ ความชื้นอุณหภูมิพอเหมาะนะคะเรามีตู้อบแบบนี้เขาก็ยังคงสวยสดใสให้เราชมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ การเลี้ยงบอนหน้าหนาวที่เราอยากจะ ให้เขายังคงสดชื่นอยู่สวยงามอยู่เราก็เลี้ยงเขาในตู้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับในการเลี้ยงบอนหน้าหนาวนะคะ อ่ะใส่ตู้อบเลยค่ะถ้าเราไม่อยากให้ อ่าเขา ทิ้งใบนะคะเราก็เอามาใส่ตู้แบบนี้ ใส่ตู้อบไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็ยังคงความสวยให้เราได้ชม ให้เราได้ชมอยู่ตลอดนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของบอนสีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่าในหนึ่งต้นเขาก็จะ มีหลายใบในแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ <laughs> ไม่เหมือนกันนะคะ อ่าชมเลยค่ะนี่ อันต้นนี้ สวยมากนะคะต้นนี้เห็นไหมคะถ้าเราเอาใส่ตู้ไว้แบบนี้เขาก็ยังคงความสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ บอนสีลูกไม้ค่ะอันนี้ โตขึ้นเป็นแบบนี้นะคะลูกไม้สวยๆเลยค่ะโซนนี้ลูกไม้นะคะนี่ เป็นบอนลูกไม้ นี่นะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่คือ เคล็ดลับในการ เลี้ยงบอนสีหน้าหนาวนะคะ เราใส่ตู้อบไว้นะคะเราใส่ตู้อบไว้เขาก็ยังคงความสวยให้เราเชยชม ค่ะ อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ตู้นี้รู้สึกว่าจะแน่นมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะทำตู้ไหมอ่ะตู้ มีเท่าไหร่ก็เต็มนะคะ <laughs> ค่ะเราคงจะต้องจัดใหม่แล้วเนาะเราคงจะต้องจัดใหม่แล้วดูสิคะ อ่าอันนั้นก็คือหงสุวรรณค่ะหงสุวรรณ บอยไผ่ รู้สึกว่าจะแน่นมากแล้วก็จะไม่เท่ากันแบบนี้เราก็คงจะ อ่า แยกใหม่นะคะแยกใหม่ <laughs> ค่ะ แยกใหม่ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือไทยนิยมนะคะไม่ใช่สตรอเบอรี่สตาร์นะคะเขาจะ คล้ายๆกันกันอันนี้คือวันศุกร์นะคะเนี่ย นี่ค่ะบอนวันศุกร์วันศุกร์ ก็จะมีใบกลมๆพื้นใบ อ่าแรกๆก็สีเขียวนะคะ ค่ะเส้นใบสีเขียวแก่ ดูอ่ามีลายสีแดงกระจายไปทั่วใบอันนี้นะคะ นะคะอันนี้คือวันศุกร์ตัวจริงนะคะอันนี้ <laughs> ต้นนั้นไม่ใช่นะคะเนี่ย หลังใบเป็นแบบนี้นะคะก้านใบก็จะออกดำหน่อยนะคะออกสีดำนะคะ สำหรับวันศุกร์ <laughs> ขอโทษนะคะอันนี้แหละค่ะเนาะมันเป็นความรู้ใหม่เราศึกษากันไปนะคะไม่ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะ ไม่ว่าแม่กำนันนะคะ อันนี้คือไทยนิยมเลยค่ะอันนี้ไม่ผิด ไม่ใช่สตรอเบอรี่ <laughs> ไทยนิยมเลยนะคะเนี่ย เหมือนสตรอเบอรี่เลยนะคะลักษณะใบเขาเนี่ยพื้นใบสีเขียวเนี่ย ก็เส้นใบสีเขียวแก่ เขาก็จะกลัดเป็นสีขาวนะแม่กำนันว่าเนี่ย เห็นไหมคะ ไทยนิยมค่ะมีลายแดงๆ กระจายไปทั่วใบเลยนะคะ ดูหลังใบกันหน่อยไทยนิยมเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบนี้นะคะหลังใบไทยนิยมเป็นแบบนี้นะคะก้านใบสีเขียวเลยค่ะ อันนี้นะคะสำหรับ การเลี้ยงบอนสีหน้าหนาวค่ะ เคล็ดลับก็มีแค่นี้นะคะคือเลี้ยงในตู้ค่ะ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ